ให้บ้านคุณย่าไปจำได้ปะ เนี่ยหัวเงี้ย ที่บ้านคุณย่าข้างล่างอะ
ซ่อมได้เลย
ซ่อมได้
เลย
ไอ้ตรงนั้นเอามาซ่อมแล้ว แล้วผมก็เก็บ spare ไว้ไง
ซ่อมได้มันถอดล้างได้แล้วก็เปลี่ยนไอ้ ยางโปรเกนได้
ก็บอกรับประกัน10 ปี
เลย
เออ
ดีจังเลย
นี่ไงเขาเขียนไว้10 ปีเห็นปะ
โอ้โห
เพราะยี่ห้ออื่นไม่มีรับประกัน10 ปีไง
ซื้อมาคุ้มแล้วยังจะใช้มาคุ้มอีก
470
ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละครับบ้านผม
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกเฮ้ย
หมุน
ไปซื้อมาใช้เฮ้ยดีเฮ้ย เขียนว่ารับประกัน10 ปีสแตนเลสแท้ด้วยก็เลย เอาฝาขึ้นหน่อยดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวมันเลอะนะ
เดี๋ยวเปียก เปียกแล้วเปียกแล้ว เอาหัวมาให้ผม เดี๋ยวไป ส่ง
อันนี้จะเป็นเลสทั้งแผ่นไม่เข้าสนิมเลย
นี่ไง มันก็แก๊กแก๊กเลย
อ๋อ
เพราะเคยเอาของยี่ห้อไอ้แฮงค์อะ
แห้งนี่ก็อยู่ระดับหนึ่งนะพอใช้ได้อยู่แต่ยี่ห้ออื่นไม่ค่อยดี
อืมก็มีอีกตัวของไอ้คอตโต้ ปิดน้ำอยู่เปิดไม่ได้หรอก